งานจะสำเร็จมากขึ้นมหาศาลครับ ถ้าช่วยให้ทีมงานตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง สวัสดีครับ ผมเทมส์เจ้าของเพจ thinkต่าง และนี่คือ 2050 Podcast ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2050 Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยให้คุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ วันนี้อยู่กับเทมส์เหมือนเดิมนะครับ ผู้เขียนหนังสือเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านะครับ ก็วันนี้เรื่องที่เราจะเอามาชวนแบ่งปันเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นในภาพรวมเนาะทำให้การทำงานมี productivity ที่ดีขึ้นอย่างมหาศาลนะฮะ มีเวลาทำให้ทุกคนในทีมเนาะสามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมา แล้วก็ส่งผลดีต่อภาพรวมได้นั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เราจะสร้างเรื่องนี้ได้เนี่ยแน่นอนนะครับว่าคุณสามารถ ทำได้ด้วยการที่ให้อำนาจทีมงานของคุณในการตัดสินใจเรื่องต่างๆได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้เรื่องที่เราจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็จะมาจากบทความของ Mckinsey เนาะบริษัทที่ปรึกษาชื่อดังระดับโลกนะครับ ในบทความนี้ก็จะมีชื่อว่า What is decision making นะครับ ก็เป็นบทความ ล่าสุดของช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เลยนะครับสำหรับบทความนี้นะจริงๆแล้วเขาชวนคุยกันถึงเรื่องของกระบวนการตัดสินใจในองค์กรนะครับ ซึ่งปัญหาที่พวกเราเจอกันก็คือการตัดสินใจที่มันล่าช้าเนาะหรือว่าหลายครั้งเนี่ยเรามีระดับของการตัดสินใจที่สูงมากเลย ไม่ว่าจะปัญหา AR อะไรเนี่ยมันก็จะต้องวิ่งขึ้นไปสู่ผู้บริหารในระดับสูงเพื่อตัดสินใจก่อนเสมอ ซึ่งเหล่านี้อาจจะเป็นปัญหาที่สำคัญที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนนะครับทิศทางไปยังเป้าหมายที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วนะก็จะติดคอขวดในหลายๆเรื่องนะครับวันนี้นะครับก็จะเอามาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาอันดับแรกอยากจะชวนคุยก่อนว่าเวลาพูดถึงการตัดสินใจเนี่ยนะในฐานะที่ถ้าใครนะครับเป็นผู้บริหารที่อยู่ในระดับสูงเนี่ยนะเขาพยายามจะบ่งบอกว่าให้เราลอง อันดับแรกนะครับลองแบ่งประเภทของการตัดสินใจออกเป็น3ประเภทนี้ดูก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาดูว่าเราจะทำอะไรได้ในแต่ละประเภทของการตัดสินใจเนาะ ประเภทของ การตัดสินใจอย่างแรกนะครับเขาเรียกว่า big bet decisions นะครับก็คือเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าส่งผลกระทบต่อระดับองค์กรในระดับที่ใหญ่มากๆเลยยกตัวอย่างเช่นอะไรเช่นการซื้อบริษัทการควบรวมบริษัท อะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งปัญหาประเภทนี้ก็จะเป็นปัญหาที่มีความเสี่ยงที่สูงเนาะแล้วก็เกิดไม่บ่อยนะมีความเสี่ยงสูงเกิดไม่บ่อยแต่มีผลกระทบต่อองค์กรในภาพใหญ่มากๆนะครับหรือมี Impact ในภาพใหญ่มากๆอันนี้คือประเภทที่1นะครับซึ่งแน่นอนแหละส่วนใหญ่ leader ในระดับสูงก็ต้องตัดสินใจเรื่องนี้ด้วยตัวเองอยู่แล้วถูกไหมฮะก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วเนาะอันที่2ครับเขาเรียกว่า cross cutting decisions นะครับ เป็นการตัดสินใจที่สำคัญนะแต่ว่าก็คือมีความเสี่ยงแหละแต่ว่าเกิดขึ้นได้บ่อยมากขึ้นนะมีการเกิดขึ้นได้บ่อยนะครับเมื่อเกิดขึ้นได้บ่อยเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าเฮ้ยคนที่ดูแลเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นคนที่อยู่ใน มีการมอนิเตอร์ที่ค่อนข้างใกล้ชิดนิดหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น Business Unit Head เนาะคนที่เป็นหัวหน้าของ Business Unit นั้นๆนะครับปัญหาพวกนี้ตัวอย่างเช่นอะไรเช่นการตั้งราคาสินค้าการออก product ใหม่อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยเนาะแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงในระดับสูงพอสมควรเนาะที่จะส่งผลต่อการทำธุรกิจของเรานะครับอันนี้คือประเภทที่2นะครับประเภทที่3ครับเขาเรียกว่า delegated decisions นะครับก็คือการตัดสินใจที่เราสามารถที่จะ มอบหมายให้คนอื่นเนี่ยตัดสินใจแทนเราได้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นไงฮะบ่อยเนาะแล้วก็มีความเสี่ยงที่ต่ำมากๆนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยสามารถที่จะ handle ได้โดยตัวบุคคลแค่เพียงคนเดียวตัดสินใจได้หรือว่าคุณอาจจะมีคณะทำงาน working team ขึ้นมาเพื่อขึ้นมาตัดสินใจเรื่องพวกนี้แทนได้นะครับนี่คือ รูปแบบของการตัดสินใจในรูปแบบที่3เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะมานั่งคุยกันว่าเอ้ยแล้วเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องของการตัดสินใจที่ไม่มีคุณภาพหรือว่าไม่มีประสิทธิภาพได้ยังไงเนี่ยนะฮะลองแยก ประเภทของการตัดสินใจเนี่ยเวลาคุณเจอปัญหาที่ต้องคิดต้องเลือกเนี่ยนะฮะลองแยกมันออกมาเป็น3ประเภทนี้ดูก่อนนะครับก็จะทำให้เราเห็นชัดมากขึ้นแล้วล่ะว่าเอ้ยเรื่องไหนเนี่ยต้องเป็นคนในระดับสูงนะเช่น big bet decisions เนี่ยการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่มากๆเนี่ยนะฮะก็ต้องเป็นผู้บริหารระดับสูงมากๆเลยหรือว่าเรื่องที่มันเป็นอาจจะระดับกลางหน่อยเกิดบ่อยนะครับแต่ว่ามีความเสี่ยงเช่นเดียวกันอันนี้อาจจะเป็นผู้บริหารระดับกลางเกือบค่อนไปทางสูงที่เข้าใจนะครับหรือว่าคนที่สามารถปรับปรุงเนาะเรื่องของกระบวนการในการ เขาเรียกอะไรวัดผลมอนิเตอร์สิ่งต่างๆที่เขาตัดสินใจได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้นก็อาจจะเป็นผู้บริหารของ Head Business Unit นั้นไปนะครับอันที่3คือเสี่ยงที่มันเกิดในระดับที่ Operation หน่อยตัดสินใจได้ด้วยทีมหรือว่าด้วย ตัวคนเดียวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการตัดสินใจเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับก่อนจะมาดีไซน์ว่าใครควรตัดสินใจเรื่องไหนเนี่ยคุณต้องแยกประเภทของการตัดสินใจออกมาให้ชัดเจนก่อนนะครับนี่คืออย่างแรกคราวนี้สิ่งที่เราจะชวนคุยกันในวันนี้อย่างที่เทมได้เกริ่นไปตั้งแต่หัวข้อแล้วถูกไหมฮะเราจะชวนคุยกันว่า แล้วงานประเภทที่จะทำให้การที่เราจะทำให้งานในภาพรวมของทีมเนี่ยหรือว่าภาพรวมของหน่วยงานของเราเนี่ยมันเติบโตขึ้นได้นะครับงานสำเร็จมากขึ้นเนี่ยแน่นอนครับมันต้องมาพร้อมกับกระบวนการตัดสินใจที่เร็วถูกไหมเร็วขึ้นและมีคุณภาพใช่ไหมครับเร็วอย่างเดียวไม่ได้นะต้องเร็วแล้วก็ มีคุณภาพด้วยนะครับซึ่ง เรื่องพวกนี้นี่แหละคือเรื่องที่เราจะชวนคุยกันต่อในวันนี้นะครับสำหรับกระบวนการตัดสินใจที่รวดเร็วนะครับรวดเร็วเนี่ยนะทำยังไงก่อน นะทำยังไงก่อนนะครับอันดับแรกเนาะกลับมาที่ตัวของพวกเราในฐานะที่ถ้าคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่ฟังอาจจะเป็นผู้บริหารระดับกลางแล้วกันนะครับ การตัดสินใจที่เร็วเนี่ยนะทำยังไง นะครับอย่างแรกเลยนะฮะ ให้โฟกัสไปที่การตัดสินใจที่มันมี อะไรล่ะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างภายใน องค์กรนะที่มันเกี่ยวข้องกับระดับองค์กรอันเนี้ยเราต้องโฟกัสไปที่เรื่องนั้นก่อนเป็นอันดับแรก นะครับเพื่อที่จะทำให้กระบวนการตัดสินใจเราเนี่ยรวดเร็วนะคือมันมีหลายเรื่องแหละนะครับแต่ว่าให้โฟกัสไปยังการตัดสินใจที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่สำคัญก่อน นะครับอย่างที่2นะครับ พยายามที่จะ จัด meeting เนี่ยนะเพื่อที่จะพูดคุยรับข้อมูลต่างๆเนี่ยเฉพาะเรื่องที่จำเป็นเท่านั้นนะครับอย่าเอาอะไรที่มันแบบ report ยืดยาวเกินความจำเป็นอะไรแบบนี้มาคุยกันนะครับถ้าอะไรที่มันเป็นข้อมูลที่มันโอ้โหต้องการการอ่านที่เยอะนะข้อมูลที่เยอะเนี่ย แทนที่เราจะมานั่งจัด report จัดไม่ใช่สิจัดประชุมใช่ไหมแล้วนั่งอธิบายยืดยาวเนี่ยนะครับ คุณควรส่ง report เหล่านั้นนะไปให้อ่านก่อนนะครับให้กับคนที่ต้องตัดสินใจเนี่ยหรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการอ่านมาล่วงหน้าแล้วก็ทำความเข้าใจกับบริบทของมันมาล่วงหน้าเพื่อให้เกิดการตัดสินใจที่ดีนะครับเพื่อให้มันไม่ใช่แบบมาฟังข้อมูลแล้วไม่รู้แล้วจับต้นจนปลายไม่ได้แล้วก็ต้องมาตัดสินใจในห้องอย่างเงี้ยไม่ work แน่นอนนะครับถัดมาครับข้อที่3ก็คือพยายาม แบ่งให้ชัดเจนอะว่าใครต้องเป็นคนตัดสินใจในเรื่องไหนนะครับใครมีส่วนที่จะโหวตมีสิทธิ์มีเสียงที่จะพูดในเรื่องเหล่านี้เพราะว่าเขาเหมาะสมกับเรื่องที่เขาคอมเมนต์ได้อย่างเงี้ยครับเป็นต้นเนาะใครมี เขาเรียกว่าส่วนสำคัญต่อเรื่องไหนเป็นหลักเรื่องนี้ก็ต้องเคลียร์ให้ชัดเจนนะครับไม่งั้นมันจะเกิดการโอ้โหทุกคนมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองเนาะแต่ว่าความบางความคิดเห็นเนี่ยเราต้องพิจารณาเลือกฟังให้ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเคลียร์ให้ชัดเจนนะครับว่าเรื่องไหนใครตัดสินใจได้ไม่ได้นะครับอย่างที่4นะครับพยายามเอากระบวนการ ตัดสินใจเนี่ยนะไปสู่คนที่มันใกล้เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคนที่อยู่หน้างานที่สุดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นอ่ะให้มากสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะครับนี่คือกระบวนการที่จะทำให้การตัดสินใจมันเกิดขึ้นได้เร็วที่สุดคือพยายามเอาเรื่องที่ต้องตัดสินใจเนี่ยไปสู่คนที่อยู่หน้างานที่เกี่ยวข้องที่สุดเนี่ยเท่าที่จะเป็นไปได้แน่นอนครับมันต้องมาพร้อมกับความผิดพลาดอยู่แล้วเนาะในการตัดสินใจนะครับเนื่องจากคนเราต้องฝึกการตัดสินใจในระดับที่บางทีอาจจะไม่เคยชินถูกไหมฮะการตัดสินใจที่มันยากขึ้นหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะต้องตัดสินใจในระดับที่มันสูงขึ้นมานิด สูงขึ้นมาต่อระดับการทำงานของตัวเองสักเล็กน้อยอย่างเงี้ยซึ่งมันต้องมีความผิดพลาดแน่นอนนะครับแต่ว่าเราต้องพยายามที่จะอดทนต่อความผิดพลาดนั้นนะครับเพราะเราจะเข้าใจมากขึ้นว่าการผิดพลาดนี่แหละจะนำมาซึ่งการเรียนรู้ที่ดีขึ้นเนาะทำให้เขามีกระบวนการตัดสินใจที่ดีเฉียบคมมากขึ้นแล้วก็แน่นอนมันจะทำให้มันเร็วขึ้นต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับนี่คือแนวคิดที่จะนำมาสู่ว่าทำยังไงให้การตัดสินใจเนี่ยมันเป็นไปอย่างรวดเร็วได้นะครับนี่คือเรื่องของแนวคิดเนาะคราวนี้ครับพี่เมย์จะชวนคุยต่อว่าแล้ว การตัดสินใจที่เราสามารถจะ delegate ให้กับทีมได้เนี่ยนะซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญนะครับหรือว่า delegate ไปยังคนที่ทำงานหน้างานได้โดยตรงเนี่ยนะซึ่งจะทำให้การตัดสินใจเกิดขึ้นได้รวดเร็วแล้วก็เกิดผลลัพธ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นเนี่ยนะมันมีวิธีคิดยังไงนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้นำเนาะที่จะสามารถ support นะการ ให้เขาเรียกอะไร empower นะการ empower คนการ มอบหมายการตัดสินใจหน้าที่เนี่ยให้เป็นหน้าที่ของทีมงานนะครับเราทำไงให้เรา support เรื่องนี้ได้ดีที่สุดบ้างนะครับมันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ข้อนะ5ข้อที่เราทำได้ข้อแรกครับอย่างที่บอกเลยนะฮะคือในฐานะที่เราเป็นผู้นำเนี่ยนะทุกคนสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้การตัดสินใจของคนหน้างานเนี่ยมันทำได้ง่ายมากๆขึ้นเลยนะครับซึ่งเทมอาจจะเคยพูดไปในหลายตอนของพอดแคสต์แล้วนะซึ่งสำคัญมากนะครับมันคือคุณต้องพยายามทำให้ ทุกคนเข้าใจให้ได้ว่าตกลงแล้วกลยุทธ์องค์กรคุณมันคืออะไร นะกลยุทธ์หน่วยงานคุณคืออะไรนะครับถ้าคุณมีกลยุทธ์ที่ชัดเจนที่มีการ define มานะเคลียร์มาอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยว่าคุณคิดยังไงอะกับวิธีการที่จะพาองค์กรคุณไปข้างหน้าเนี่ยพาทีมคุณไปข้างหน้าเนี่ย ข้อนี้ถ้ามันชัดเจนนะครับมันจะทำให้ผู้ตัดสินใจหน้างานอะเลือกสิ่งที่จะทำได้อย่างง่ายมากๆเลย นะครับเพราะว่ามันมี guideline อยู่แล้วผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพแล้วกันเนาะสมมุติว่าเราเป็น อะไรดี เป็นพนักงานบริการลูกค้าก็ได้ครับแล้ว strategy ของบริษัทเนี่ยก็คือเรา put customer first สมมุตินะครับถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นที่หน้างานเนี่ยพนักงานที่เป็น customer service คนนั้นนะควรจะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะ serve ตัวลูกค้าให้ได้มากที่สุดถูกไหมครับเพราะว่าเราเอา put customer first เนาะเพราะฉะนั้นนี่คือแนวคิดนะครับกลับกันสมมุติ strategy บริษัทเราไม่คิดแบบนั้นเราบอกว่าเรา put employee first เนาะเพราะเราอาจจะเชื่อว่าถ้าเราดูแลพนักงานดีใช่ไหมครับทำให้พนักงานมีความสุขแล้วก็ใส่ใจพนักงานมีความเป็นธรรมกับพนักงานเนี่ยนะมองคนเป็นคนเหมือนกันเนี่ยนะครับ แล้วพนักงานเนี่ยก็จะดูแลลูกค้าได้ดีต่อได้ด้วยตัวเอง นะครับไม่โดยที่เราไม่ต้องไปบอกอะไรเขาเลยเนาะเพราะฉะนั้นสมมุตินะครับสถานการณ์เดียวกันมีปัญหาเกิดขึ้นที่หน้างานอย่างเงี้ยครับแล้วพนักงานต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งหรือคุณเป็นหัวหน้าเนี่ยมีเป็นหัวหน้าหน้างานเนี่ยนะคุณต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณจะมาดูก่อนว่าตกลงแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยลูกค้าคุณ มีปัญหาหรือเปล่านะเป็นคนผิดหรือเปล่าหรือว่าพนักงานคุณ ทำถูกต้องแล้วหรือเปล่านะครับทำถูกตามหลักการตามกระบวนการแล้วหรือเปล่าแค่ลูกค้างี่เง่าหรือเปล่าถ้าเคสเนี้ย สมมุติ strategy เราเป็นแบบนี้เราอาจจะเลือกที่จะปกป้องพนักงานเรานะเราก็ไม่ได้เซิร์ฟตามที่ลูกค้าต้องการ 100% แบบนั้นก็ได้นะครับถึงเพราะเราอาจจะไม่ได้เชื่อว่าลูกค้าคือพระเจ้าแต่เชื่อว่าทีมงานของเราต่างหากคือคนที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นวิธีการตัดสินใจแก้ไขปัญหาเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปเลยตาม strategy ที่เราให้ความสำคัญนั่นเองนี่คือตัวอย่างเนาะที่พยายามจะยกขึ้นมาให้เห็นภาพนะครับนี่คือข้อที่1นะข้อที่2นะครับพยายาม แบ่งให้ชัดเจนว่า หน้าที่และขอบเขตของความรับผิดชอบ ของแต่ละคนเนี่ยนะมันเป็นยังไงนะครับทำให้เขาได้เข้าใจมากที่สุดนะว่าไอสิ่งที่เขาได้รับมอบหมายได้รับ empower มาเนี่ยนะให้เขามี อำนาจการตัดสินใจที่ดีขึ้นเนี่ยขอบเขตมันอยู่ที่ไหน นะ role เป็นยังไงความรับผิดชอบได้มากแค่ไหนเรื่องไหนที่เกี่ยวข้องเรื่องไหนตัดสินใจไม่ได้ก็ต้องระบุให้ชัดเจนมากขึ้นเพื่อให้เขาได้รู้ว่าเขาสามารถตัดสินใจเรื่องไหนได้ในหน้างานนะครับอย่างที่3ครับสำคัญที่สุดอีกอันนึงคือ คุณต้องพัฒนาคนด้วยอ่ะ มันไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าคุณมอบหมาย empower ให้คนทำงานแต่คุณไม่ทำอะไรเลยที่ทำให้ทีมงานของคุณเก่งขึ้นเติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้นำคนนะครับเป็น manager เนี่ยคุณต้องมีการโค้ช teach เนาะคุณต้องแบ่งเวลามาทำเรื่องพวกนี้ทำให้ทีมงานคุณมี leadership skill หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองด้วยนะคุณต้องมี leadership skill ที่สูงมากนะครับเพื่อที่จะทำให้ทีมงานของคุณเนี่ยเติบโตขึ้นให้ได้แล้วก็มีความสามารถมากพอที่จะตัดสินใจในเรื่องที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นได้เรื่อยๆนะครับนี่คือข้อ3นะถัดมาข้อ4นะครับแน่นอนครับว่าการที่เราจะทำให้ทีมเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองมี ความน่าเชื่อถือเนาะหรือว่าได้รับความน่าเชื่อถือในการตัดสินใจเรื่องที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องรู้จักสร้าง culture ที่เอื้อให้เกิดต่อการ ให้ทีมงานเป็นคนคิดเองลงมือทำเองหรือว่า empowerment นั่นเองซึ่งคนที่จะเป็น role model ให้กับเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยแล้วก็โปรโมทเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือใครครับ ก็คือหัวหน้านี่แหละถูกไหมคือ leader ขององค์กรนี่เองนะครับ ถ้าตัวเราเองเนี่ยไม่เป็นคนเริ่มก่อนไม่โปรโมทไม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับไม่ทำให้เขาเข้าใจรู้สึกสบายใจกับความล้มเหลวเนี่ยนะใครมันจะไปกล้าตัดสินใจเพราะฉะนั้นเนี่ย culture เนี่ยก็สำคัญมากนะครับคุณต้องยอมรับความล้มเหลวในขณะที่ก็ต้องเข้าใจว่า ความล้มเหลวเนี่ยจะเป็นประโยชน์ก็เมื่อต่อเมื่อมันทำให้เกิดการเรียนรู้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องสร้าง learning culture ขึ้นมาให้ได้นะครับสร้าง safe zone ที่ทำให้คนรู้สึกสบายใจในการล้มเหลวขึ้นมาให้ได้แล้วก็ empower เขาด้วยโค้ชเขาด้วยเหมือนในหัวข้อที่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะนี่คือข้อที่4นะครับถัดมาข้อ5ครับข้อสุดท้ายนะครับคุณต้องตัดสินใจนะว่าเมื่อไหร่ที่คุณควรจะเข้าไปยุ่งหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับ กระบวนการหรือว่าการคิดของลูกน้องนะครับ คุณต้องแบ่งต้องคิดให้ชัดเจนว่าเมื่อไหร่กันนะที่คุณควรจะเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิด หรือเมื่อไหร่ที่คุณอาจจะไม่ควรเข้าไปยุ่งเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเรื่องนี้ละกัน สมมุติว่าการตัดสินใจที่บางทีเราอาจจะไม่ควรเข้าไป ยุ่งเลยในช่วงแรกๆนะครับ ก็คืออย่างแรกที่สำคัญเนี่ยคุณต้องแบ่งประเภทงานออกมาก่อนนะผมเชื่อว่างานสำคัญ ยิ่งเราเอาเรื่องงานสำคัญไปให้ทีมงานเราตัดสินใจได้มากเท่าไหร่เนี่ยนะเขาจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะได้รับความสำคัญแล้วก็ได้รับความเชื่อถือมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ทีนี้ก็จะกลับมาที่ประเภทของงานสำคัญที่เทมบอกเนี่ยนะถ้ามันเป็นงานสำคัญที่เร่งด่วนเนี่ยโอ้นี้ไม่ได้เลยนะเพราะอะไรครับเพราะมันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ อันเนี้ยเราต้องทำเองตั้งแต่แรกอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นงานสำคัญที่ไม่เร่งด่วนล่ะทุกคน ลองคิดตามเทมดูนะครับ ถ้าเป็นงานสำคัญที่ไม่เร่งด่วน ดีไหมนะ ถ้าให้ทีมงานเราได้ลองตัดสินใจดูก่อนในช่วงแรก แล้วเราก็ต้องคิดเอาเองว่าระยะเวลาเท่าไหร่กันนะ ที่เราจะลองให้ทีมงานของเราเนี่ยได้ลองคิดลองตัดสินใจด้วยตัวเองเนี่ยที่นานมากพอ ก่อนที่เราควรจะเข้าไปประกบ ควรเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหา ควรเข้าไปไกด์เพื่ออย่างน้อยเนี่ยให้เขาได้ฝึกฝนนะครับ แนวคิดในการตัดสินใจแล้วก็หาทางออกได้ด้วยตัวเองก่อน นะแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าช่วงไหนคือช่วงที่มันแบบวิกฤตอะที่เราควรจะต้องเข้าไปช่วย นี่แหละอาจจะเป็นแนวคิดที่ทำให้เราเอามาช่วยในการตัดสินใจได้มากขึ้นนะครับ ว่าเมื่อไหร่กันนะที่เราควรจะเข้าไปยุ่งกับทีมงานของเรานะครับ หรือเข้าไปไกด์พวกเขานั่นเองเนาะนี่คือข้อที่5เทมสรุปนะครับทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งเนาะ เรื่องของการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพนะครับ อันดับแรกนะในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นคนผู้นำในองค์กรเนี่ยคุณต้องแยกประเภทการตัดสินใจออกมาให้ชัดเจนก่อนนะครับ ระดับ Big Bet Decision เลยเกี่ยวข้องกับองค์กรในระดับภาพกว้างเลยนะฮะ Impact เยอะมาก อันนี้ต้องยิ่งระดับสูงในการตัดสินใจ อันที่ 2 ระดับ cross cutting decision เนาะคืออาจจะเกิดบ่อยนะครับ ก็มีความเสี่ยงอยู่แหละ ก็ให้คนที่อยู่ในระดับสูงในแต่ละ business unit เนี่ยก็ ที่มีความสามารถในการ monitor เปลี่ยนแปลงวิธีการวิธีคิดต่างๆตัดสินใจได้นะครับ หรือว่าเรื่องสุดท้ายคือ delegated decisions นะครับ คือการตัดสินใจที่อาจจะเกี่ยวข้องกับ operation หรือว่าการทำงานที่เกิดขึ้นหน้างานตัดสินใจได้ด้วยคนคนเดียว หรือว่าด้วย working team นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการที่ทำให้การทำงาน เนี่ยไวขึ้นได้เนาะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการตัดสินใจนะครับ คราวนี้สิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือแน่นอนโฟกัสไปที่เรื่องที่สำคัญใช่ไหมฮะแล้วก็รับข้อมูลนะหาวิธีการสื่อสารข้อมูลที่มีประสิทธิภาพนะครับ จัด meeting ในเวลาที่จำเป็นนะครับ รวมถึงต้องมีการเคลียร์ให้ชัดเจนว่าใครตัดสินใจเรื่องไหนได้นะครับ ใครมีสิทธิ์มีเสียงต่อเรื่องไหน แล้วก็พยายามเอาเรื่องการตัดสินใจเนี่ยไปอยู่ในหน้างานนะของคนที่เกี่ยวข้องให้ได้มากที่สุดนะครับ ลงไปในระดับล่างให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับกับความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นมาให้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งการที่เราจะทำเรื่องพวกนี้ให้กับทีมงานของเรานะครับ ได้ เรียนรู้ที่จะตัดสินใจได้ดีขึ้นได้เรื่อยๆเนี่ยเราสามารถทำได้ด้วย 5 วิธีการเนาะอย่างแรกเลยคือ อย่างที่บอกก็คือพยายามที่จะ เคลียร์เรื่อง strategy ให้ชัดเจนนะครับยิ่ง strategy ชัด ทีมงานจะตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับอย่างที่ 2 เคลียร์เรื่องของ role แล้วก็ responsibility ว่า ระดับไหนที่ตัดสินใจได้นะครับ เรื่องไหนตัดสินใจได้ไม่ได้ยังไงนะต้องชัดเจน อย่างที่ 3 ครับคุณต้อง build ความสามารถให้ทีมงานของคุณด้วยนะ coach teach นะครับอย่างที่ 4 ครับคุณต้องสร้าง culture นะที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย แล้วก็กล้าที่จะล้มเหลวเพื่อเรียนรู้นะครับ อย่างที่ 5 ครับรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ตัวคุณควรจะเข้าไปเกี่ยวข้อง คุณต้องมี วิธีคิดเรื่องนี้ที่ชัดเจนนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ ข้อที่ 5 เนาะนี่คือทั้งหมดนะครับของการพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจที่ไม่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนสามารถ เอาเรื่องนี้ครับไปลองคิดตามแล้วก็ลงมือทำได้เนี่ยทุกคนจะสามารถแก้ไขนะเรื่องของกระบวนการตัดสินใจที่ล่าช้าที่มีหลายระดับเนี่ยได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันเนาะสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับขอฝากเหมือนเดิมหนังสือของเทมนะครับเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านะครับหนังสือที่จะชวนทุกคนที่ทำงานหนักอย่างไม่ลืมหูลืมตาเนี่ยนะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานหนักสมัยนะครับเราทุกคนจะพบว่าไม่ต้องทำงานหนักจนเป็นบ้านะครับก็สามารถที่จะก้าวหน้าในชีวิตได้นะฮะในที่ร้าน C1 Book นายอิน Kinokuniya และ B2S นะครับ สุดท้ายเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันไว้ด้วยเนาะถ้าชอบนะครับพอดแคสต์จะมาในทุกๆวันจันทร์ 6:30 นนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับขอให้ความสุขในการทำงานและความสำเร็จในแบบที่ต้องการเป็นของพวกคุณทุกคนครับขอบคุณและสวัสดีครับ